มาเลยเพื่อนไปเลยไปเลย ออกกำลังกายกับ Vivi ไหม ไปไปเลยไปเลยค่ะไปออกกำลังกายกับ Vivi ไหมถักหมวกเสร็จแล้วไป ข้างนอกหนาวไป มีคนบอกว่าใครใครนะบอกว่าลดไปแล้ว ลดไปแล้วกี่กิโลบอกสิบอกสิ ออกกำลังกายวันนี้ ไปเลยแกว่งแกว่งแกว่งออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเอาทำไมทำไมมันมืดจ้ะว่ามืดเปิดไฟ เปิดไฟออกกำลังกายก่อนมืดนะ โอ้ยขนาด ขนาดนี้แหละค่ะเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้า ใครเพื่อนมีเพื่อนเขาทักมาบอกว่า ลดไปแล้วกี่กิโล กี่กิโลใครลด ว้าว ออกกำลังกาย ที่บ้านนะคะ วิ่งรอบบ้านก็ได้ ในท่า ในท่า beginning ท่าง่ายๆที่บ้านนะคะ แกว่งเข้าไปแขน ใส่หมวก <laughs> พี่ใส่หมวกออกกำลังกายนะ หมวกเขียวใบพรมชุดเขียวที่ มันหาเจอชุดเขียว โยกไปโยกไปโยกไป โยกไปเอาไปเลย ใครออกไปแล้วหน้าท้องออกไปแล้วใช่ไหม ถีบจักรยานบนบก อันนี้คือหน้าท้องนะเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เวลาเราทานแล้วมันจะไปสะสมที่ ที่หน้าท้องใช่ไหมคะ ไปเลยไปเลยเข้าจังหวะเพลงคิดว่าเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะนี่มาติดเดอร์สี่ศูนย์เนี่ย ถีบไปเลยเป็นร้อยๆครั้ง อันนี้หน้าท้องโดยตรงนะคะ เก่งเอาไว้ เก่งเอาไว้แล้วก็ยกขึ้นนี่ออกไปแล้วหน้าท้อง อู้ หนึ่งสอง นับหนึ่งถึงสิบนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ อู้เห็นไหมแขนนี่จะรู้สึกปวดนี่ยก ยกแขนบางบางคนเช็คแขนตรงนี้นะอย่าให้แขนเรามีเหนียงนะคะ ถ้าแขนมีเหนียงแล้วมันไม่ ถีบจักรยาน ออกไป เอาให้จนเหงื่อออกนะคะเอาให้เหงื่อไหลออกไปเลย ท่าแปลกประหลาดไปท่านี้ท่าแปลกประหลาด ร้อนเอาให้เหงื่อออกไปเลย อันนี้ในท่าเหมือนนั่งสมาธินะคะ เวลาเราเช็คแขนเรา แขนเรียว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  สู้กับเพลง เพลงอย่างก็คือจะ เพลง เดี๋ยวจะหาเพลงเอแอโรบิกแดนไหม แอโรบิกแดน อันนี้แขนเรียวนะคะ เหยียดไปแขนตรง เห็นไหมเช็คแขน ตอนนี้เช็คขาค่ะ ใครที่อยากอยากใครที่มี เนี่ย Vivi ตอนนั้นรู้สึกว่าปวดขาเราก็ต้องบอกว่าเราต้อง จะรีดตรงน่องนะคะ รีดลงไปเลยค่ะรีดลงไปเลยตรงน่อง นี่ อย่าให้น่องใหญ่นะคะ รีดลงไปเลยรีดลงไป อย่าให้น่องใหญ่เราเป็น ถ้าใครอยากขาสวยนะคะ อ๋อ Vivi เหรอ ไม่ยอมค่ะ หกสิบยังแจว แจวสิ แจวแก่แล้วแก่เลยว่าสันโอ้ยแก่แล้วกับ แก่แล้วก็ไม่ยอมนะจ๊ะนี่ รีดหน้าท้อง ตบขึ้นตบออกตบขึ้นตบลง สายย่อ โยกออกไปโยกให้ไขมันหลุดโลกเลย สลัดไปสลัดออกไปขา ถ้าเรา ถ้าเราแขนขาเรียวเราก็โอ๊ย จะเข้าหน้าหนาวข้างนอกก็เริ่มหนาวแล้วนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะที่เมืองนอก เอ้าสีหมวกคือเข้าชุดกับเต็ปปิดแทกับ พรมนี่ไหมพรมเขียวฟ้าเขียวฟ้า อุ้ยใส่เสื้อเหลืองนะวันนี้เหลืองเขียวเนาะ ชุดออกกำลังกาย <laughs> มีเยอะ โอ้ยแต่หน้าหน้าสดหน้าสดนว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 ด นี่ นวดหน้าด้วยนวดหน้าด้วย โอ๊ยไม่รู้เพลงอะไรเปลี่ยนเพลงก่อนนะคะเอาไปทำดูเพื่อน มีดูก่อนว่าใครถามมา เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงให้ เปลี่ยนเพลงให้ใครถามมาบอกว่า ใครบอกว่าไอใครบอกว่า วิธีบริหารหน้า เออ หน้าก็มีส่วนนะ หน้าก็มีส่วน บริหารหน้าก็มีส่วนนะคะ นี่หน้านะคะ มือสองนิ้วมีไว้ทำไมใช่ไหมอย่างเงี้ยปะนี่รีด วีกำลังรีดตา โอ้ธรรมชาติธรรมชาติให้ขี้เหร่ไม่กล้าโชว์หน้าหน้า Vivi จะดำๆนะคะ มีคนบอกว่า Vivi Vivi อู้ท่าประหลาดนี่คือบริหารหน้านะคะ Vivi ออกกำลังกายนี่บริหารหน้านวดหน้า ตบขึ้นตบขึ้นนะไม่ใช่ตบลงตบลงตบหน้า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 ดึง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 หน้าด้วยตัวเองนะคะ อยากเจอคุณหมออยู่ <laughs> แต่กลัวมีดเดี๋ยวจะไปรีดหน้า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  มือสองนิ้วนี่นะคะกางออกไปเลยรีดหน้า รีดหุ่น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  ไปทำดูนะคะเพื่อนๆต่อสู้กับอากาศหนาวเมืองนอกหนาวหนาวไปไทยบ็อกซิ่งไปทำดูนะคะ เพื่อนๆ อยากหุ่นดีหุ่นสวย ถ้า love ก็กดไลค์ถ้าไลค์ก็กดแชร์พะนะเอาบ๊ายบายค่ะ เอาไปทำดูนะเพื่อนๆทำตาม Vivi แล้วก็อาหารด้วย